บ่ได้ถ่ายคลิปกำนันหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ FC เรียกร้องมาแล้ว
อาจารย์เพิ่นก็เรียกร้องอยู่มัน
สวัสดีค่ะกำนันเพ
จ้า
เฮ็ดอิหยังกินแต่เช้าน้อค่ะ
ไปกินตำบักหุ่งไหม แค่ไหนสัน อยาก
เอาแม่ซื้อเนื้องัวมาให้คอนวอยบอกให้เอิ้น
ซื้อให้แต่คนไว้เจ้าคือบ่ซื้อมาให้ข่อย
เอาก็บอกว่าให้ไปกินนำกันบ่ไปกินนำเพิ่นติหรือจั่งใด
ไปอยู่ข่อยบ่กินเนี่ยยังมาเช้าเนาะ
มาไปหยังคือสิกินยามมื้อเช้าบ่ได้หรือจั่งใดค่ะ
บ่แซ่บแล้วก็ไปล้างกับข้าว
ซุมื้อนี้สิถ่ายอิหยังก็ต้องนั่นนำง้อเอาเด้พี่น้องค่ะ เพราะมันธรรมดาปานใดโลดเดะเดี๋ยวนี้
ถ่ายซุ่มซี่ซุ่มหาว่า
เอาคือว่ามีครอบมีครัวคือบ่ใช้ภรรยามาฝานเส้นให้
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่แซ่บ
เมื่อคืนนี้พระอาจารย์ผอ.เพิ่นถามหาอยู่ เพิ่นว่าอยากเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งเฮาถ่ายคลิปนำกันซุมื้อ
มันนั่นข่อยไปหาสองเที่ยแล้ว
เพิ่นถามว่าเฮาได้เตรียมตัวบ่พะนะ นี่ ลูกๆกำลังกินข้าวกันค่ะ อันนี้เป็นอ่อมนะคะอันนี้เป็นอ่อมหมู แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ตักใส่ถ้วยไว้ท่าผู้ใดหิวก็ย่างมาหยิบเอาเลยนั่นหม้ออ่อมหมูใส่กะหล่ำ อ่อมหมูใส่กะหล่ำ
ออมไก่เสร็จแล้ว
อ่อมไก่หรืออ่อมหมูนี่
ไก่
เอาท่านได้ฝานเส้นอยู่ติแพ้
บ่
มื้ออื่นเดินทางจักกิโลนี่
ร้อยฟ้า ร้อยนิดนิด
แล้วร้อยเอ็ดไปตะการพืชผลเดี๋ยวจักโล
ร้อยนิดนิด
บ่ฮอด200ติ
บ่ฮอดร้อยก็มีห่างเทีย
แม่นบ่น้อร้อยเอ็ดไปตะการพืชผลบ่พอ200นี่น้อ
หนองฮี่แหมมันแม่นร้อยเอ็ดเด้ อำเภอหนองฮี่นี่แหม ต้องเฮ็ดแซ่บๆ
เบิ่งค่ะเบิ่ง
อย่าไม่หายืนอยู่นี่ไปหาอาบน้ำในแม่เจ้าเต้าบ้านดิ
กูอาบแล้ว
อย่ามาเบา
ตื่นขึ้นกูก็ไปอาบแล้วแหม่
มาเบามาเบา
นอนตื่นสวยๆมึงสิฮู้สิเห็นหยัง
สวยใสข่อยก็นอนอยู่ข้างเจ้าหั่น
ก็นั่นล่ะก็ตื่นรุ่นกูบ่สั่น
จักสางหยังนอนก็นอนเมิดมือก็นอนอีกกระดอกกระเดียให้
ก็บ่นอนอยู่แต่ใส่เป็ดอีหยังเนาะ
นอนว่าสั่น ย่างไปเอารถเด้อของรถจอดอยู่พุ่นอุบลพุ่น
เอาลงหมดแล้วค่ะ
มื้ออื่นก็ขนไปไว้พุ่นแล้วว่าขอมา
โอ้โอ้
อย่ามายากนะ
จะได้อวยกล้องหนีหามังเอ้ย
อย่ามายากนำเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
สูตรกำนันแพนะคะ
ผมน้ำตาลบ่ค่อยใส่ปานใด เน้นแต่ผงชูรสล่ะ
ฮักลูกฮักเมียหลายฮอดก็บ่ใช้เขามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่กินจักเที่ยมีแต่เฮ็ดเอาเอง
มันเฮ็ดบ่เป็น เอามีดด้วยเถอะเอามีด
ฝานเส้นแล้วค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเส้นบักหุ่งมันเบิ่งดู <laughs>
แต่ไม่ใช่เพิ่งเรื่องเฮ็ดใหญ่กว่านี้หรอก
อันนั้นแม่ใหญ่เพิ่งเราดังแล้ว
อันนี้ไม่ใช่แพ้
เราเฮ็ดแบบตอนบักโตนเลยเด้แม่ใหญ่เพิ่งน่ะ
อันนี้ไม่ใช่แพ้แล้วก็เฮ็ดแล้ว
พี่กายนี่มีแฟนคลับซื้อมาฝากถุงหนึ่งกินอยู่อาทิตย์หนึ่งพุ่นจังหมด
มันกินโดนไปได้ติดตำหงเรา
แม่นมันบ่บูดเด้ล่ะแม่กินกับข้าวเจ้า กินกับข้าวเจ้ากินกับข้าวปุ้น สิกินแต่มันเลยกินบ่ได้ดอกต้องกินกับขนมจีนกินกับข้าวเจ้า เส้นบักหุ่งปานว่าสิผัดหมี่เอาโลด ปาดกันก็สิตำจั่งสิฝานอ่อมใส่ซี้น
เอาจะมาอยากอย่างน้ำเขาเดี๋ยวนี้แม่
บ่แม่นยากท้วงซื่อๆแพ
ท่วงก็จะมาท่วงอยู่นี่หาท่วงผู้อื่นพุ่น
เอาเว้านำส่ำนี้หนึ่งก็มาคงสิส่งยากซะก็เดี๋ยวนี้คือจั่งใด
เอา บ่ได้กินน้ำตัว
เอาห่ากูอยากกันเด้ก็สิบ่ให้กูกินติ
อยากก็บ่ต้องกินมาตามกินเองตีนั่นตีนี่ บ่มักนิสัย
เอา จั่งใดเป็นจั่งซั้น
ตียังก็รอกกระเดียแต่เจ้าของบ่ได้ตำ
ให้เป็นตาแซ่บบ่ต้นล่ะพี่น้องแล้วบ่แนะนำหลายๆน้ำลายแตก ปื๊ด แซ่บบ่บัดนี้
แซ่บ จาง
เอาแน่ คือบ่ซิมซะก่อนจังขวด เอาปลาแดกใส่
ไปแดกพอแล้ว
โอ้ มาเด้อพี่น้องมากินส้มตำกับกำนันแพเด้อค่ะ ข้อยกินยาแก้ไข้แล้วข้อยก็เป็นลิ้นแข็งๆจั่งใดบุ มันเป็นทรงสิไข้เลยกินยารัดไว้ <laughs> ขวดอีกรอบค่ะสีสันน่ากินพอสมควรอยู่ของเราอยู่ เอาเอิ้นพี่น้องเพิ่นมากินนำแน่นี่
มาพี่น้องมาตำหุงแซ่บแซ่บ แม่
ได้กินแล้วค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยนางดีๆงามๆกว่านั้นเนี่ยเถาะลูกเอ้ยนางกินข้าวก็ได้
แล้วมาอยากหนังน้ำอีกเลย ถ้าทายตอนตำมาแห้งแล้ว ตอนกินยังกินน้ำมาอยู่ เจ้าจะมันพมีเวียงมีงานเอียงมาแม่ แต่ละมือแต่ละเว้นนี่เนาะ อยู่ใส่กันน้ำมาไทย
ให้ทายแหน่เห็นว่าก็ได้ก็อยากทายพี่น้องเพิ่นก็อยากให้ทาย
ได้ดับซุปก็จะมันย่อมให้คนไทยกระดอกกระเดียปานนั้น
แฟนคลับ FC เพิ่นก็ถามหาคันบ่ทายบ่ลงก็ได้ ให้แม่ทายแหน่ลูก ก่อนคำก่อนต่อแขงของแม่
เว้าอยู่นี่เขาจะถ่ายคลิปเฮาว่าซั่นเว้าม่วนว่าซั่น บัดยามนั้นให้เฮาว่าซั่น
หายอยู่ไสแม่หายอยู่ไสลูก
นั่นเห็นบ่เจ้าเว้าดีน้ำข่อยแต่ยามถ่ายคลิปดิ เพราะจะเจ้ากด เซาถ่ายปั๊บเจ้าด่าข่อยแต่เบิ่งเด้อบ่เสียข่อย
แม่ด่าตะเหิงแม่คือบ่เคยด่าบักหลาจักเที่ยก่อนคำ
นั่น นั่น เว้าดีแล้ว
ยามขับรถขับลาแม่ก็ซื้อกาแฟไปสู่กิน้
โอ ยข่อยอยากหากาแฟออก
เอ็มร้อยกาแฟแม่ก็บ่เคยได้ขาดจักเที่ยแม่ฮักทะนุถนอมคือหยังนี่
อยากให้เด้หากเว้ย บ่ได้กินน้ำจักเทีย ให้ว่าโลกเซเว่นโดนๆแม่หมู่บ้านนี่แม่ ได้กาแฟแก้วเดียวกับขนมปังอันเดียวแม่ สักไข่ของขี่รถหนีก่อนอยู่ปั๊มสารคามแหม
อันขนมปังมันต้องได้อบมันต้องใช้เวลาต่อลูก
ก่อนน่ะ
มันเป็นขนมปังแบบอบแหมขนมปังปิ้ง
แบบบ่อบคือบ่ซื้อกินมันเป็นหยังกินบ่ได้ติ
เทิงพนักงานเซเว่นอยู่ปตท.นั่นมันน้อย
ก็ว่าสิให้จอดให้เจ้าลงบ้านอยู่หมู่บ้านนี่
จะปล่อยแม่ถิ่มเถาะเอาผ่านไสวาจั่งซั้น
ก็ผ่านบ้านเจ้าตัวบ้านสีแก้วตัว ประมาณสารคาม 101
คือบ่จอดแต่ฉันลงไปเอาอาหารให้ปลาจักคราวแหน่เนาะ
บ่บอกเนาะ
เส้นสารคามมันติ
สารคาม101
เฮ้ยบ่ได้แวะบ้านซ้ำ
มื้ออื่นก็ไปซั่นให้ไปบ่ซั่นมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่ทันได้ฮอดพู้นเด้
เอาเจ้าเติมน้ำมันให้ตัวเจ้าสิพาไป
บ่ไปดอก
มาแม่มากินข้าวแม่เจ้ากินไป
ลูกได้กินแม่ก็ดีใจดอกจ้า
นั่น อย่าเว้าบัดยามเช้าไทยกินมาเฮาบ่เอิ้นได้บัดนี้
เห็นลูกเห็นเต้ากินข้าวแซ่บนอนหลับแม่ก็ดีใจ พระอาจารย์ เพิ่นถามหาตั้งแต่เมื่อคืนนี่พระอาจารย์นั่นผอ.โรงเรียน
ไปหาแล้ว
มากหลายมากกำนันแพเลาว่า มื้ออื่นอย่าลืมพากำนันแพเข้ามาหาผมหาแหน่เด้อพะนะ
ผมไปเขาไปหาแล้ว แต่ว่าอาคารนั่นก็อยู่ได้ อาคารมันอยู่ได้หมด มันเขาไปอยู่รถว่าซั่น ผมไปถามมัน เรื่องแอมสังกะสี แล้วว่าแอมเอาประสาทนำซั่น
ปาดสังกะสีสิพอบ่ล่ะ
ร้อยแผ่นพุ่นเนาะ
เอาสู้ๆเด้อลูกเด้อขอให้มันหมาน
จ้า มันหมานอยู่แล้ว
ขับรถขับลาก็ขับดีๆค่อยไปค่อยมาตลอดปลอดภัย
มีหอดง่ายนี่ก็จะมาคอยอยู่หั่น
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพาแม่ไปให้มันตลอดรอดฟังมุมปีมุมชาติให้มันหมาน งวดนี้มาจุดธูปเด้อ
ผมนี่31ผมตัว
เอาวันที่30ซะ31มันจ่อโพด พี่น้องกดติดตามไปเด้อค่ะใจกำนันแพจุดธูปนะครับไปติดตามแฟนเพจไปเด้อแล้วสิโพสต์ให้พี่น้องงวดก่อนนี่ถูกเลยเด้คันผู้ใดซื้อ2ตัวน่ะ กำนันแพก็ถูกได้งวดที่แล้วนี่
ไม่ถือเรียกสู้ๆแบบมันก็ไม่ไปแล้ว
ถูกเลขรถบัส ความฟูกของเราเราเข้าใจว่าทะเบียนรถ2238
บ่แม่น3338มันไปเป็น3328
เราเลยถูกตั้งว่าหลายร้อยเราบ่ปากซื่อๆเด้
เป็น200หนึ่ง
200ก็หลายแล้วเติบแล้วต้นนั้นมันบ่น้อยได้ถูกเลข200นั่น
ได้หมื่นกว่านึงแหม
เอางวดนี้มาจุดธูปเด้องวดนี้
อันนี้จุดร่างเมืองมันถือว่า
โอเคสวัสดีค่ะพี่น้อง
เจ้าก็บ่มีสินค้าคืออีจงอาง
ทิ้งท้ายแบบใด
อันตอนนี้พี่น้องกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ <laughs> จงอาง
กดหัวใจกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด
มันบอกดีดีเลย
Subscribe สนอกจงอางแล้วว่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ